ผมจะพาทุกท่านมาทัวร์ โตโยต้าพาวิเลียนในงานฉลอง หกสิบ ปีที่โตโยต้ายกทัพ รถยนต์ทั้งรถต้นแบบรถที่ขายอยู่มาร่วมจัดแสดงในงานนี้ครับ ซึ่งเขามาร่วมการแข่งขันนะครับ รายการ หนึ่งพันห้าร้อย Super Endurance นะครับ และเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตรงนี้ นี่คืออยู่ระหว่างการแข่งขันของรถยนต์โตโยต้าที่เข้าร่วมนะครับ โดยไฮไลท์ของโตโยต้าที่มาวันนี้ครับ ก็คือการเอาเจ้า Toyota GR Corolla ซึ่งเป็นรถที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนครั้งแรกมาลงแข่งขัน ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีของ Toyota กันสักนิดนึงก่อนนะฮะ สิ่งแรกสุดที่ต้องนำชมนะครับ ก็คือ Toyota Revo BEV Concept นะครับ ตัวนี้ประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าจะเปิดตัวในปีหน้านะครับ ส่วนจะจำหน่ายเมื่อไหร่อย่างไรยังไม่รู้ ข้อมูลที่เห็นจากตัวรถบอกไว้ตรงนี้ มีเท่าที่เห็นนี่เลยนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ล้อหน้าจะไม่มีชุดเพลาขับนะครับ จะมีแค่เพียงชุดบังคับเลี้ยว ดีไซน์ภายนอกเห็นไหมฮะว่าชุดไฟหน้าได้ได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ สวยงามมี Daytime Running Light นะครับ ตัว แผงด้านข้างนี้เป็นแบบโป่งนะ เป็นตัวรุ่นรุ่นยกสูงนะครับ นี่นะฮะ ดิสเบรกหน้านี่ครับ ให้ดูนะครับ Base on เนี่ยจะเป็นรุ่นหัวเดียวนะครับสำหรับตัวโฉม ต้นแบบนะครับ แต่คันจริงเนี่ยผมคุยกับทีมผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่าจะพัฒนาสำหรับทุกรุ่นที่ใช้โครงสร้างแชสซีตัวนี้นี่ฮะภายในของ เจ้า Toyota Revo Concept นะครับ หัวเกียร์เห็นชัดเจนว่าเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้านะครับนี่ก็ดูสวยงามดีได้ Air Auto ด้วย ปีหน้าผมว่าสนุกแน่นอนครับสำหรับตลาดรถ ปิกอัพนะครับกระบะไฟฟ้ามาแล้วนี่ และไฮไลท์สำคัญที่สุดอยู่ที่ ด้านหลังตรงนี้ครับ นี่คือช่วงล่างนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย ช่วงล่างของเขา เห็นไหมฮะเป็นมอเตอร์ขับหลังขนาดใหญ่มากนะครับ อยู่ทางด้านนี้ และคานที่เห็นคำว่า Hilux เนี่ยนี่คือคานตัวใหม่ที่เขาบอกว่ามีส่วนช่วยในการ ป้องกันการกันกระแทก และช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงและการทรงตัวให้กับทางเจ้า Hilux bev คันนี้นะครับ เห็นไหมว่าแหนบซ้อนแผ่นเต็มๆนะ นี่ได้ดิสเบรกหลังด้วยนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่จะอยู่ตรงกลางนะครับ ราคาค่าตัวยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่มีใครรู้นะครับ แบตเตอรี่เขาบอกแล้วว่าเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะชุดป้องกัน โครงสร้างแชสซีเนี่ย based on มาจากตัว Revo แต่ว่าจะมีการปรับ ขนาดใหม่ ไม่สามารถ สับของย้ายได้นะครับนี่ให้ดูนะนี่คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Hilux Revo BEV ล้ออาจจะไม่ใช่ลายนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ยางรุ่นนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับ ไฮไลท์ต่อมาครับ คันนี้คือ Toyota Yaris แต่ไม่ใช่ Yaris ธรรมดานะครับ เป็น Yaris ที่ใช้พลังไฮโดรเจนครับ ฟังไม่ผิดครับ เทคโนโลยีไฮโดรเจนของ Toyota จะมี สอง แบบนะครับ จะใช้ไฮโดรเจนเพื่อมาสร้างกระแสไฟกับใช้ไฮโดรเจนเพื่อ ทดแทนน้ำมันเลยครับ ใช้เครื่องยนต์ แต่เครื่องยนต์นั้นถูกปรับเปลี่ยนนะครับ และดัดแปลงให้สามารถใช้ไฮโดรเจนในการ เผาไหม้ ในการสร้างพละกำลังแทนตัวน้ำมันนะครับ หลักการทำงานเหมือนการใช้น้ำมันเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก การใช้ น้ำมัน มาเป็นการใช้ไฮโดรเจนครับ แล้วก็ของเสียที่ไหลออกมาก็จะกลายเป็นน้ำนะครับ จะไม่มีไอเสีย ไม่มีก๊าซคาร์บอนนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทางโตโยต้าครับ ส่วนคันนี้คือคันที่ไปแข่งจริงนะครับ ไปแข่งจริงในแรลลี่โลกนะครับ ในแรลลี่เจแปน นะครับ ส่วนจะมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาพาไปชมนะครับ อีกคันหนึ่งซึ่งมาแข่งในรายการ twenty-five hours Endurance ของประเทศไทยนะครับ คันนั้นท่านประธานโตโยดะจะ ขับขี่เองด้วยนะครับ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีของ Toyota ครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ พลังไฮโดรเจนที่เอาไฮโดรเจนมาสร้างกระแสไฟนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ Toyota Mirai ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้ครับ ผมทดลองขับแล้วก็บรรยายไว้เรียบร้อย หลักการทำงานเหมือน hybrid แบบซีรีส์ครับ แทนที่เราจะใช้เครื่องยนต์มาปั่นไฟ เราใช้ ไฮโดรเจนมาสร้างกระแสไฟฟ้าครับ แล้วก็เอาไฟฟ้าไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ การขับเคลื่อนต่างๆ เป็นความรู้สึกเดียวกับรถไฟฟ้าครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องรอชาร์จไฟ เราแค่เติมไฮโดรเจนนะครับ นี่การจัดวางถังอันนี้เป็น Mirai ที่ผ่าครึ่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะมาโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะนะครับ นี่ให้เราเห็นเทคโนโลยีแบบเต็มเต็ม สุดๆนะครับ Fuel cell เทคโนโลยีนี้เราเรียกรถแบบนี้ว่ารถ fuel cell นะครับ ก็จะ ต้นทุนค่าเดินทางต่อหน่วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละ สาม บาทไม่ถึง สาม บาทดีนะครับ จากที่โตโยต้าเคลมไว้นะ หนึ่งถังเต็มๆเนี่ยฮะสามถังที่คุณเห็นเนี่ยเติมไฮโดรเจนได้ประมาณ ห้า กิโลกรัมกว่าๆ ห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง แปดร้อย กิโลเมตร แล้ว ห้า กิโลกรัมเติมใช้เงินเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ก็ตกแล้ว ก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละประมาณ สอง บาทกว่าๆนะครับจากที่ส่วนอีกคันหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ คือ Toyota Majesty เป็นเทคโนโลยี Fuel Cell เช่นเดียวกัน เป็นเป็นการยกเอาเทคโนโลยี Fuel Cell จากเจ้า Mirai มาใส่ไว้ใน Majesty เป็นรถดัดแปลงนะครับ และที่เห็นสายที่ห้อยอยู่ออกมาจากข้างนอกนี่ครับ ตัวนี้คือระบบ วี ทู แอล หรือดึงกระแสไฟจากตัวรถออกมานะครับ อันนี้เป็นชุด Exporter นะครับ เป็น Power Exporter นี่ฮะ คุณเห็นสายพวกนี้ไหม นี่นะฮะ สายพวกนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือสายสำหรับ ปลั๊กไฟ เอาไปต่อ เขาดึงไฟออกไปทำอะไรนี่ฮะ เอาไปทำกาแฟทำได้ทั้งวัน นี่รถติดเครื่องอยู่นะครับ ใช้พลังไฮโดรเจน เป็นตัว Majesty และของเสียที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับว่าน้ำของเสียของเขาเป็นน้ำ น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่นี่ นี่คือน้ำทั้งหมด นี่ติดมาแต่เช้านะ นี่ตั้งแต่เช้า แต่ถ้าเมื่อเมื่อวานนี้ตอนที่ผมมาดูตอนเขาบรรยายครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งของถาดเมื่อกี้นี้ครับ สำหรับการติดติดมาประมาณครึ่งวันใช้คำนี้ดีกว่าติดทั้งวัน ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ นะครับสำหรับ Toyota Majesty Fuel Cell นี่ฮะและเมื่อพูดถึง Fuel Cell เราก็ต้องใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน และไฮโดรเจนมาจากไหน ก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ของ บี ไอ จี ครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตไฮโดรเจนนะครับ ก็คือ สร้างก๊าซไฮโดรเจน แยกก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมีอยู่ทั่วไป มีมาจากน้ำจากปิโตรเคมีได้หมดนะครับ และเขาก็เอามาแยกและทำเป็นตัวไฮโดรเจน แล้วก็ส่งจำหน่ายนะครับ หลักการทำงาน ง่ายๆครับ คือแยกส่วนประกอบของก๊าซออกมาให้เหลือไฮโดรเจน ยิ่งเหลือไฮโดรเจนบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ แล้วก็จะได้เชื้อเพลิงที่ดี และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเท่านั้น และก็จะมีตู้จำหน่ายไฮโดรเจนเป็นลักษณะนี้ครับ เติมเข้าไปที่หัวชาร์จ ในเรื่องของความปลอดภัยจากที่เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับทีมวิศวกรเขาบอกแล้วว่าให้ไปดูที่รถแข่งของโตโยต้าครับ ง่ายๆว่ารถแข่งของท่านประธาน ท่านประธานยังกล้าขับเอง เพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยครับ และอีกหนึ่ง part ในการจัดแสดงก็คือรถที่โตโยต้านำมาจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว GR Yaris นะครับคันนี้และ GR Supra นะครับนี่นะครับ มีมา GR แปดหก ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ได้ครับ แต่ทั้งหมดนี้ จำหน่ายครบหมดแล้วนะ ไม่เหลือโควต้าให้เราแล้ว ตอนนี้ถ้าจะซื้อก็ต้องไปซื้อแบบ resale นะครับ ตามผมมาดูครับ รถที่จะมาแข่งในรายการ twenty-five Hour Endurance นะครับ ของท่านประธาน โตโยดะ นี่ฮะ คันนี้เลยครับ นี่นะ ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่คันนี้ครับ คือคันนี้ครับเป็นรถ แข่งพลังไฮโดรเจนนะครับนี่คุณดูคันนี้คือคันที่จะแข่งจริงนะครับ ตัวนี้ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์อยู่โดยหลักการทำงานคือ ใช้ไฮโดรเจนแทนน้ำมันเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการปรับแต่งนะครับมีความแข็งแรงมากกว่าปกติหลักการทำงานง่ายๆดูดอัดระเบิดคายเหมือนเครื่องยนต์ปกติทั่วไปเพียงแต่เปลี่ยนเชื้อเพลิงมาเป็นไฮโดรเจนซึ่งความยากของไฮโดรเจนคือการควบคุมแรงดันครับไฮโดรเจนนั้นจะมีแรงดันที่สูงมากและที่สำคัญที่สุดคือเวลาแข่งแบบนี้ครับการเติมเชื้อเพลิงก็สำคัญเพราะฉะนั้น เขาจะต้องหาวิธีเติมเชื้อเพลิงกับเก็บเชื้อเพลิงไว้ในรถให้ได้มากที่สุดเพื่อทำการวิ่งต่อรอบให้ได้มากนะครับซึ่งก็ผลจากการขับขี่ในสนามแข่งแบบนี้ก็จะนำไปพัฒนาเป็นรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนตัวใหม่ที่จะออกมาอย่างที่คุณทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้โตโยต้ากำลังพัฒนาเชื้อเพลิงไฮโดรเจนอยู่นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว GR แปดสิบหก นะครับคันนี้เป็นตัวแข่งปกตินะส่วนคันที่จะเป็นเชื้อไฮเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้นจะเป็นคันนี้ครับคันนี้คือ GR Corolla ครับ จี อาร์ Yaris เนี่ยอยู่ที่แท่นตรงนู้นนะครับ คันที่เพิ่งเปิดบนเวที Motor Expo ที่มีการจองกันมาที่เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนบาทแต่คันนั้นเป็นเครื่องยนต์นะส่วนคันนี้เป็นเครื่องพลังไฮโดรเจนครับ มาแล้วครับ Toyota Revo bev นี่ครับขับจริงๆนี่ฮะ ดูครับนี่เขาขับให้เราดู Toyota bev Toyota Revo bev ขับจริงใช้ได้จริงนะ นี่ หลังจากที่ไปชาร์จแบตมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม